ค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าที่มาใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือตู้แช่เครื่องดื่มนะคะ ประตูเดียวที่ลูกค้าชอบมากๆ แล้วก็ตู้แช่เบียร์วุ้นนะคะ ไซส์เล็ก 5 คิวแช่ได้ 50 ขวดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันเลยว่าแต่ละแบบนะคะเป็นไซส์ขนาดเท่าไหร่บ้างนะคะ เริ่มที่ตู้แช่เบียร์วุ้นก่อนนะคะ ตู้แช่เบียร์วุ้นใบนี้นะคะ หน้ากว้าง 73 เซน ลึก 55 นะคะ แล้วก็สูง 80 เซนนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะมีพัดลมตัวใหญ่อันนี้นะคะ จะช่วยกันไม่ให้ขวดแตกนะคะ เป็นการทำความเย็นรูปแบบใหม่ แล้วก็จะมีตะกร้าให้เต็มตู้เลยนะคะ แต่ละตะกร้าเนี่ยก็คือสามารถใส่เบียร์ได้ตามล็อกอันนี้เลยนะคะ คือวางเบียร์ได้ทั้งตู้เลยค่ะ แล้วก็มีกุญแจล็อกด้วยนะคะ สามารถล็อกกุญแจได้ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวโชว์อุณหภูมินะคะ ว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วค่ะ แล้วต่อไปนะคะคือจะเป็นตู้แช่ประตูเดียว ตู้แช่ประตูเดียวทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตู้แช่รูปแบบใหม่ค่ะก็คือสามารถล็อกกุญแจด้านบนได้นะคะ มีความสูงตั้งแต่เมตร30 เซนตัวนี้นะคะ จะหน้ากว้าง 50 เซนค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเมตร70 เซนจะหน้ากว้าง 60 เซนค่ะ และตัวนี้นะคะตัวเมตร90 จะหน้ากว้าง 65 เซนค่ะ คือสามารถโชว์ของได้เลย ตัวเมตร60 นะคะ จะมีชั้นวางให้ตามที่เห็นนี่เลยคือ 5 ชั้น แล้วก็ตัวเมตร70 นะคะ จะมีชั้นวางให้ 4 ชั้น แล้วก็ตัวเล็กนะคะ จะมีชั้นวางให้ 3 ชั้นนะคะ ซึ่งสินค้าทั้ง 4 รูปแบบเนี้ยค่ะ มีสินค้าพร้อมส่งเลยหน้าร้านเราอยู่ที่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย2นะคะ แล้วก็มีที่นนทบุรีซอยวัดพระเงิน แล้วก็กาญจนบุรีอีก 2 ร้าน ร้านเม้งซินเครื่องเย็นนะคะ ศูนย์ใหญ่เนี่ยจะติดกับ ร้านอบอุ่นเฮาส์ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจตู้แช่แบบนี้นะคะ อยากโทรมาสั่งออนไลน์ก็ได้ด้วยค่ะ ที่เบอร์ 063-4349544 นะคะ หรือว่าทางไลน์ ID พิมพ์ตัวแอดแล้วก็คำว่า Modern Cool พิมพ์เล็กนะคะ MODERNCOOL วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ